เธอจากไปอยู่กรุงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเองกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและมองเชงกลับเพลงพี่ซอไปอยากลงสบายเขียนจดหมายมาให้คนพ่อไปอยากลงได้ดีหนุ่มมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก้อนอัดเดียวพอฮักก็ไอ้เทงเอาฮักก็ฮักก็ไอ้เทงฮักฮักก็ฮักก็ไอ้เทง เฮ้ย คนกรุงเรียกลูกสองสั้นบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนร้ายเคยตายน้องเน่งเขาปนถูกปืนมองเชงเอาแป้งแป้งถูกไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงพอวันนี้เธอกลับบ้านบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองจะเพลงถูกไอ้เทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเฮ้ย เธอจากไปยกลงไอ้หนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยเกินเพลงกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและมองเชงกลับเพลงปีซอไปอยากลงสบายเขียนจดหมายมาให้คนพ่อไปอยากลงได้เดนมาเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักก็ไอ้เทงอะฮักก็ฮักก็ไอ้เทงฮักฮักก็ฮักก็ไอ้เทง คนกรุงเรียกลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนร้ายเคยตายน้องเน่งเขาปนถูกปืนมองเชงเอาแป้งแป้งถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงพอเนเธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองเอาจะเพลงถูกกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเอาฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงเฮ้ย เฮ้
เละตุ้ม เปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนละกะทอมนาดอนละเห็นลังกาโดเดผักเว้นลัดวองอยู่กับน้องกลางนาไปเด็ดยอดมาละกินกะนามุงเปไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองป่าตามลำพอกกะถมเกิดถมเถปลารดมุงนาละได้มาละเครื่องชามต้มใส่ใบมะขามกินกันละทวนเทน้ำพริกละมะกอกจิ้มดอกสะเดาเข่าขัวลาเข้าใส่น้ำปลาพอไปเปไปตักมาเล่นกินคนละกระป๋องเอาจนพีละกะน้องเมาส่วนเมาเซเอาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งละอีนางวิ่งว่าวละจำได้ไหมเรากระทุ่งหัวทะเลไอพี่คนวิ่งละอีนางคนตรงพอถึงเสาธงละติดลมถมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาว
เอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชัก สาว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 ชักชักชักสาวสาวสาวชักสาวชักชักสาวชักสาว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 ชัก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 สาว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 ชัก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 สาว สาว
มีท่อนกระโดดด้วยเหรอ
มี
เอาฉากฉากฉากเอาฉากฉากฉากเอาฉาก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 โอ้โหฉาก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 
นี่เนี่ย
ฉากฉากฉากสาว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 
ฉีกขากลางอากาศ
สาวสาว ฉากฉาก
สะบัดผมไปหนึ่งที
เฮ้ย
นี่เนี่ย ถูกต้อง คุณเนม
ครับ
นี่มันคือท่าที่ถูกต้องคุณเนมต้องห้ามยอมแพ้นะ คุณเนมต้องสู้เพื่อกอบกู้เอกราชและศักดิ์ศรีของทีมงานเรา
จะจะสู้แทนเหรอ ได้โอเคนะ เอาสาวสาวสาวเอาฉากฉากฉากสาวสาวสาวฉาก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 
เขาโดดสูงมากเลยนะตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ย เสื้อแดงอ่ะกระโดดสูงมากเลยนะคุณ
เอาไปดิเอาฉาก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 
คุณ แล้วเมื่อกี้เขาเต้นเดี๋ยวไปนะ
โดดโดดโดด
ไปนะเมื่อกี้เขาเต้นไปประมาณเป็นนาทีสองนาทีมึงไม่ดูเลยเหรอ ไม่ดูเลย
อะอะไรนะอีกรอบหนึ่งเหรอ
เอาอีกรอบหนึ่ง
พี่เจอยากดูอ่ะหนู เต้นให้หน่อยได้ไหมอ่ะเอาฉาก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 
เป็นไงสองมาตรฐานไหม
โอ้
ตอน
ย
ฮะทำอะไรอะอะไร
เพราะยังอ่ะ
อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้น
เกือบแล้ว
โดดข้ามรั้ว
เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
โดดข้ามรั้วขา
ขาบวิด
ขาโบวิ
เอ้า
ขาบวิดหัว
เป็นไรไหมเมื่อกี้
เป็นไรไหม
เจ็บไหม โอเคไหมนี่
คำทัน
กินแล้ว
ชินแล้ว
ฮะ ใช้คำว่าชินแล้ว
เจ็บไหมอ่ะ ไม่เจ็บใช่ไหมถ้าเจ็บบอกนะ เจ็บเปล่า
แต่เหนื่อย
ไม่เจ็บโอเค ตก
ไม่เจ็บแต่เหนื่อย
เจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน ตรงไหนตรงนี้เดี๋ยวให้พีพีไปช่วยนะ
เออ
ไม่เจ็บหรือเปล่าถ้าเจ็บพอดีว่าแดนเซอร์ชายพี่ลำไยเนี่ยเขาปฐมพยาบาลได้ไงเผื่อเขาไปแบบว่าผายปอดอะไรอย่างเงี้ย เจ็บไหม มีอาการเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม ให้ช่วยไหมให้ช่วยไหมให้ช่วยนะเจ็บตรงไหนบอกซิเจ็บตรงไหนตรงหัวใจด้วย อาการแบบนี้อาการเจ็บตรงหัวใจนี่ต้องช่วยยังไงคะคุณพีพี
ต้องให้ผมรักษาครับผม
<laughs> ต้องรักรักษายังไง
หายปอด
<laughs> เออเออเออทานโทษนะคะทานโทษนะคะเจ็บเหมือนกันค่ะเจ็บตรงนี้ อ่าวิธีรักษาหัวหน้ารักษายังไง
รักษาตัวเอง
ปั๊มเลยปั๊มเลย
<laughs> ปั๊มแล้วถ้าเกิดฉันเจ็บปั๊มไม่ใช่มือปั๊มนะเอาตีนปั๊ม
เอาเดี๋ยวมันแรงไม่พอไง
เอาจันได้สายเอาละพันละกันละมุนละเม
พี่เคยนำนางนำเสียงธนูเสียงดังเข่าหียามลมหัดหี
โอ้ย
ว่าวคู่ละถ้าดูใบลานเสียงดังสนั่นมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดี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 เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอเสียงคนโดนทิ้งมาหน่อยครับผม
โอ้ท่านกรรมมาเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหมเกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตนโดนเขาต้มเสียจนเปื่อยอยู่เรื่อยไป
เหมือนกามาเทมาลองใจให้เจ็บทุกครั้งเมื่อมองใครพระเอกนักรักต้องกลายเป็นศพตอนจบมันในละครไทยอยากจะมีใครมาเกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บกระดองใจอยากจะบินตอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าดันบินเข้ากองไฟเคยคิดว่ารักผูกพองยังใหญ่แต่แย่พบรักถึงมีไว้หลอกน้ำตาต้องเช็ดหัวเขาเพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอกก็เกิดมาเป็นไม้หรือจะวางไม้ปองอะไรไม่ดอกกุหลาบความรักที่เขาให้กันไม่ควรคิดหวังอะไรไว้หลอก
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาเพราะว่าสิไปหาใครคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบเราเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหักก็พอเป็นอย่างจอบจือ
ขอเสียงคนโสดในค่ำคืนนี้หน่อย
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบอกว่าสิพยายามไปคนที่ช้ำก็คือเขาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มเฮอกุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนอาเทหัวใจสิเพกลมมาทันบอกคุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหักก็บ่เป็นหยัง
กุหลาบแล้วพอแล้วความรักไม่หาวิมานนงนินใดจากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงคอตีนใครยอดเขาความรักที่ทุกคนไขว่คว้าใครอยากจะปีนก็ปีนไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้าที่ยังไม่พบฉันอยู่ในเสียดาย
จอบจือ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีไผหักก็บ่เป็นหยังจอบจือ เฮ้ ขอบคุณค่ะ เป๊ะมากแดนเซอร์เป๊ะมาก เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเมายัง ไม่เมาอยากเต้นเพลงอะไร ยายแลมเหรอเอ้า ฮะ ขอขึ้นมาเต้นข้างบนป๊าด แล้วเมื่อกี้ได้เต้นยัง ได้เต้นแล้วเต้นอีก เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เต้นเหรอ เอ้าทำไมอ่ะทำไมเมื่อกี้ไม่เต้นน่ะ ตรงนั้นมันพื้นที่แคบใช่ไหม ขอขึ้นมาเต้นตรงนี้แล้วหนูลงไปร้องข้างล่าง งั้นเราให้ทุกคนขึ้นมาบนนี้เราไปนู่น
อ่า
แล้วเราก็ไปนู่นเต็นท์สีแดงหาอะไรกิน <laughs>
ก็มีแต่เบียร์แหละ
อะไรนะ
ก็มีแต่เบียร์แหละ
อันนี้ไม่มีของกินเหรอนี่ไงขายของกิน
เบียร์เนี่ยละของแซ่บ
หมดแล้วเหรอ เบียร์หมดยังฮะ
ยัง
ยังไม่หมด
แล้วก็ตีหนึ่งเท้าครับ
สั่งสิสั่งเพิ่มสั่ง
พี่ครับส่งบนเวทีหนึ่งเท้าครับ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคะพูดจริงนะพูดจริงอ่า
ของจริงครับของจริง
หัวหน้าจ่ายครับคนสวยๆครับ
อ่า
เก็บเก็บตังค์ไอ้เฮียชูครับ
เฮียชูเฮียชูเออ
เดี๋ยว
เก็บตังค์
เฮียบอกเฮียบอกว่าพวกมึงมาแต่ละครั้งไม่เคยให้กูได้เดินสะดวก
เชื่อปะ
มึงไม่อยากกินอะไรมึงก็อยากกินอันนั้น
แกซื้อหมูกับซื้อเนื้อแช่ไปตู้เย็นให้ไอ้แม่บอกว่าอยากกินเนื้อกับอยากกินหมู
อ๋อ อ๋อคือ
แกก็หาไว้ให้แต่ไม่มีเตา
คือทุกครั้งที่มางานเฮียชูสิ่งแรกที่เราจะพูดกับเฮียคือ
ว่า
อยากกิน
หี
ไม่โอ้ยใครพูด
พี่เอฟพี่เอฟ พี่เอฟพูดก่อนเลย
พี่เอฟพูดเหรอเมื่อกี้
<laughs>
ไม่
ล่าสุดเฮียชูชูนิ้วแล้วฮะ
ฮะนิ้วนิ้วนิ้วชี้
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
ไม่ทุกครั้งที่มางานเฮียก็จะพูดกับเฮียเสมอว่า
ขอบคุณ
อยากกินปลาหมึก
เนี่ยแกอยู่ในเต็นท์แดงข้างมิกเนี่ย
แล้วพอพอพักหลังๆก็ไม่ได้พูดแล้วพักหลังๆเจ้เริ่มเดินเอามาไว้ข้างอ่ะปลาหมึกกูรู้มึงจะขอ แล้ววันไหนไม่มีก็จะวันนี้ไม่มีนะปลาหมึกอะ อืมโอเคขออยากฟังเพลงอะไรนอกจากยายแลม คลื่นเหรอคลื่นแล้วก็ทางนี้ล่ะฮะ
เบียร์มาแล้วเบียร์มาแล้วเบียร์มาแล้ว
คลื่น ไหนไหน
โจโจ
โจโจ้มาให้หน่อย
ไหนเบียร์ไหน ไหนอะ
เก็บตังค์กับเฮียชูนะครับ
อ๋อมาแล้วขอบโอ้ยโอ้น้องคนสวยๆขึ้นมาเสิร์ฟข้างบนได้ไหมฮะ
มามามาเลยครับ ให้พี่อุ้มขึ้นมาไหม
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ตั้งแต่เจ้าของก็ยังยากอยู่
อุ้มอุ้มตัวเองก่อนดีกว่ามึงอะ
ขอบคุณนะคะอุ้ยดัดฟันด้วยสเปคมือกองเลยนะ
โอ้ย เป็นแต่ดึงนั่งทำดีเนาะ
เนี่ยอย่ามาเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเสิร์ฟเบียร์สุ่มสี่สุ่มห้านะมือกองขอเบอร์นะ
อ่า อ่า
เออ
แต่นักร้องขอไลน์นะฮะ
นักร้องขอไม่นักร้องขอไอจี
เฮ้ยจริงด้วย
โอ้ยไอสัตว์รู้ดีจังเลยพวกมึงเนี่ย
จ๋า ฮะ อยากฟังครบซ้อนเอาเป็นแบบสามช่าไหม เรามันมันเป็นประเภทแบบอกหักแต่ยังเท่อยู่ไง
ชีวิตเราติดเราติดสามช่าฮะ
แบบมันก็เศร้านะแต่ว่ามันก็อยากเต้นด้วย
เออสนุกไว้ก่อนอะ
เอาขึ้นก่อนเนาะเอาขึ้นไหม
ขึ้นแบบสามช่าไหมล่ะ
ให้มันเพราะๆเถอะ
เอาขึ้นแบบสามช่านะ
อ่ะ มึงอย่าท้านะพวกกูทำได้นะ
เออ สู้ค่ะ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 
มันได้เหรอ
ได้ถ้าจะทำก็ทำได้
จริงเหรอ
ครับ
เอาลองดู
อุ้ย
แอนมา
เอาอีกแล้วบอ สามช่าเบิร์ดได้บาท
เอาแบบปกติซะแต่ว่าทอนสูงเนี่ยลองเด้อ คลื่นค่ะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกล กันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ได้เป็นคนอยู่ไกลไกล ทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังดาว แต่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆเท่านั้นก็ดีใจ
ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน เพียงแค่เธอรับมันก็พอ ไม่ได้คาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่ได้จะขอถ้าเธอไม่เชื่อ
ขอบคุณครับจากร้านขายปลาหมึก ปลาหมึกไข่ขอบคุณนะคะ
เมื่อใจเคยมีลองลอง
แล้วก็น้ำลำไยด้วย
ก็ปวดร้าว
พ่อค้ามาเสิร์ฟเอง
ดังรอยเท้าทิ้งไว้บน
กับแก้มพอดี
อาทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดี๋ยวช่วยกัน
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
แค่ปล่อยให้ฉัน
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณนะคะมีผักด้วย happy มาก ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสาดให้รอยช้ำจางหายให้สายที่สวยดังนา แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ที่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ หอมหอม
อย่าวางนะ ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆนั้น
แค่นั้นก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ หอมหอม
อย่าวางนะ
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็เลิกงานแล้ว
น่าจะเสร็จไอ้โจ้หมด
ปลาหมึกเขาถาม ปลาหมึกถามว่าเลิกงานยังอยากอยู่ในท้อง
ถามว่า
โอ้โห
ท้องไอ้โจ้
กรุณาเอาวางไว้ตรงนี้อย่าให้คลาดสายตา อย่าให้คลาดสายตา
เอาจะไปเปลี่ยนชุดไม่ใช่เหรอ
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนก็ถือไปด้วย
ปอ
เปลี่ยนดิไปเปลี่ยนดิ
ปอปลาหมึก
ขอบพระคุณสำหรับปลาหมึกแล้วก็น้ำลำไย
เออ
และแอนอับผักผักชีแอนอับผักกะหล่ำปี
โจอย่าทำทำอะไรโจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไอ้โจ้แอบกินเนาะ
อย่าแอบกินนะ ฟังฟังเพลงอะไรอีกไหมคะถ้าไม่ฟังถ้าไม่ขอจะร้องตามสคริปต์นะ
ตีแตกเลยแม่
เชฟบะ
<laughs> ยากกว่าสคริปต์อีก
เรามาสุดยอดอยู่แล้ว
เชฟบะ
เออ
เนม มาเราเขาขอเชฟบะ
กูกูทำอะไรอ่ะ
เต้นไงเออ
มึงมึงไม่อยากล่วงมึง แน่ใจใช่ไหม
ไม่กำลังคิดอยู่ว่ามันไม่ได้ร้องนานแล้วมันหันฝั่งไหน